เดี๋ยวมา Wandee จะบอกนะคะเฉพาะที่สังเกตได้ง่ายๆนะก็นั่นก็คือเหรียญที่เป็นอย่างนี้ค่ะสองขอบสองขอบนะคะสองขอบสองขอบก็คือรางวัลนะคะเพื่อนๆขา มาร้อยปีสภากาชาดไทยกันบ้างนี่ค่ะ อันนี้สมเด็จพระบรมราชินีนาถรัชกาลที่ห้านะคะ ร้อยปีสภากาชาดไทย เนี่ยค่ะร้อยปีสภากาชาดไทยนะคะพระราชินีนะคะเป็นผู้อุปถัมภ์อยู่นะคะตกเป็นมรดกตกทอดถึงพระราชินีในรัชกาลที่เก้านะคะแต่รัชกาลที่สิบนี่เออยังไม่ได้ยังไม่ได้ไม่ได้ไปดูประวัติท่านนะคะ เอาแค่รัชกาลที่เก้าก่อนแล้วกันนะคะไม่งั้นเดี๋ยวพูดผิดพูดถูกค่ะ อ่านี่ค่ะมาเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมสองขอบ สองขอบมาอีกแล้วนี่คือเหรียญรางวัลอีกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะเป็นข้าวรางวัลนะคะข้าวนานาชาติ นี่ค่ะ ถวายแด่สมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเหรียญรางวัลค่ะรางวัลข้าวนานาชาตินะคะเห็นไหมคะ ถ้ามีสองขอบเนี่ยก็จะคือเหรียญรางวัลล่ะค่ะให้เพื่อนๆสังเกตเอานะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วนะคะ ประวัตินะคะหรือพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านเนี่ยนะคะจะสอดแทรกมาอยู่ในธนบัตรเนี่ยจะทำให้พวกเราเนี่ยนะคะค้นหาได้ง่ายมากเลยเพราะว่าประวัติพอสังเขปเนี่ยทำให้เราเข้าใจได้ว่าที่มาที่ไปตั้งแต่ต้นมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะเออ มันน่าค้นหามากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะอันนี้พูดเรื่องจริงนะคะและสำหรับเหรียญพวกนี้นะคะเพื่อนๆค่ะยังพอจับต้องได้ บางเหรียญนะคะคืออันนี้นะคะอาจจะแพงบางเหรียญอาจจะแพงนะคะอย่างชนิด เหรียญที่หายากมากเนี่ยก็จะจำหน่ายเหรียญละห้าสิบบาทนะคะแต่เฉพาะเหรียญเนี่ยมันไม่แพงนะคะเพื่อนๆนะคะสามารถนะคะที่จะ ไปหาได้ราคาพอจับต้องได้นะคะก็วันนี้ก็แนะนำไปอย่างนี้แหละค่ะเพราะวันดีเองก็เป็นลูกค้าเขานะคะแล้วบางเหรียญเนี่ยวันดีก็ไม่ได้เอามาค่ะเอามาแค่พอสังเกตเอาเท่าที่วันดีอยากได้เท่านั้นเองเราไม่ต้องมีครบทุกรุ่นแต่ให้รู้ว่าเรามีเหรียญนะคะที่ระลึกของรัชกาลที่เก้าเก็บไว้เพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานเราดูก็แค่นั้นเองนะคะวันนี้สงสัยจะพูดแค่นะคะเหรียญสิบบาทยี่สิบบาทวันนี้มีแพงที่สุดคือเหรียญห้าสิบบาทนะคะเราจะไปปิดท้ายกันที่เหรียญห้าสิบบาทนะ เออเหรียญห้าสิบบาทอยู่ในกล่องน่ะ <laughs> เอาอันนี้กันละกันนะเพื่อนๆค่ะเอาเหรียญสุดท้ายนะคะที่ เหรียญสุดท้ายวันนี้นะคะที่จะบอกเพื่อนๆนะคะก่อนอำลากันนะคะให้เพื่อนๆสังเกตให้ดีๆนะคะว่าตรงนี้ ตรงนี้ค่ะให้เพื่อนๆสังเกตนะคะเฉพาะสัญลักษณ์นี้ นั่นคือโครงการฝนหลวงนะคะโครงการฝนหลวงที่เจ้าของโครงการก็คือนี่เลยค่ะ นี่ สมเด็จพระมหา นี่ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ